ว้าว คนสารเลวทั้งหลายอยู่ในนี้หมดแล้วเหรอเนี่ย โอ้ว้าว คนที่อยู่ในนี้คือผมทำจริงและเป็นศัตรูกันให้หมดเลย และผมจะให้ดูหน้าคนแบบ ตอบกลับคอมเมนต์ผมมันนะว่าใครโง่บ้าง เริ่มจากอีนี่ แล้วก็คนนี้ที่แบบอยู่แทบหน้าได้เลย ว้าว ต่อไปใครเนี่ยมันเวลลิเลยเนาะ เดี๋ยวเขาทำอะไรให้ ห้องคุณสุดแฟนผม ไม่มีเหตุผล ฮะ อยากสะใจเว้ย เก็บแบบไม่มีเหตุผลใช่ แล้วก็อีนี่อีเฟด อีนี่ที่ตอบกลับของมันเมื่อ2 วันที่แล้ว แล้วก็อีน้ำขิง ที่กูเพิ่งด่าไปเมื่อกี้ ส่วนกูไม่เกี่ยวเพราะกูเป็นเจ้าของช่อง โอเค you know หวังว่าทุกคนจะชอบกันแล้วแหละ บาย บายบาย ช่องนี้ทำเพื่อความจริง และเป็นคลิปล้อเลียนเกี่ยวกับล้อเลียนแล้วก็ ไม่ใช่ล้อเลียนกับไอ้คนที่มันแบบนี้ ใช่ บ๊ายบาย รอตอบกลับคอมเมนต์หน้าในคลิปหน้า บาย